สวัสดีค่ะปอปอมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับกิจกรรมฮาโลวีนนะคะ ประจำปีสองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่หลายคนรอคอยนะคะ เนื่องจากว่า ประดับนะคะ ประดับฮาโลวีนที่ทุกคนใช้กันทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็ใช้กันทุกเมอร์ทุกเมนด้วย <laughs> ของป้อสายันเมนนะคะ บอกเลยประดับฟรีนะคะ แล้วก็มีดีด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดของกิจกรรมกันแล้วกันเนาะว่าตัวกิจกรรมเนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ กิจกรรมที่ผ่านมานอนน้อยมากนะคะ มา Halloween Event Witch Cottage นะคะ ก็เป็น เอ่อ เรียกได้ว่าบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ เอ่อ เริ่มในเซิร์ฟเวอร์นี้ละกันนะคะ เป็นกิจกรรมรูปแบบใหม่นะคะ ระยะเวลากิจกรรมนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ถึง แปด พฤศจิกายนนะคะ ก็เกือบเกือบเดือนนะคะ เงื่อนไขกิจกรรม เลเวลของตัวละครนะคะ จะต้องมีเลเวล หกสิบ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ใช้ตัว Witch Cottage ในการเข้าดันนะคะ มีอายุการใช้งาน สามสิบ นาทีต่อหนึ่งใบนะคะ ตัว dungeon นะคะ สามารถหาได้ สาม ช่องทางนะคะ นั่นก็คือการล็อกอินนะคะ หนึ่ง และ สาม ชั่วโมงนะคะ จะได้รับ เอ่อ ชั่วโมง ก็ ก็คือพูดได้ง่ายก็คือได้ สอง ใบอะค่ะ แล้วก็สามารถใช้ Atlas Ore นะคะ ซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี เหมือนกิจกรรมที่แล้วเนาะ รวมไปถึงนะคะ มีขายที่ Item Mall นะคะ หนึ่งใบ สิบ บาท อ่า ราคาดี ในส่วนของ อีเวนต์ นะคะ ก็จะมีกิจกรรมยิบย่อยนะคะ ที่ เอ่อ แทรกแซง <laughs> ใช้ ใช้คำไหนดีวะ มันก็จะมีกิจกรรมย่อยนะคะ ที่แทรกแซงอยู่ในกิจกรรมใหญ่นะคะ นั่นก็คือการออนไลน์รับของรางวัลนะคะ การล่ามอนสเตอร์ เอ่อ ภายใน dungeon เพื่อสะสมไอเทมไปแลกของนะคะ รวมไปถึงการทำ quest ประจำวัน แลกไอเทมนะคะ ที่ เอ็น พี ซี อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ของนะคะ ที่จะได้รับในกิจกรรมออนไลน์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดมอนสเตอร์นะคะ พูดง่ายๆก็คือ drop item เนี่ย อิงตามกิจกรรมเก่าเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของรายละเอียดของ เอ่อ ไอเทมที่ drop ตามช่วงชั้นอายุนะคะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ก็จะได้เป็นแบบบาบิลอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราที่อยู่ในช่วงวัย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับเป็นกล่อง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วก็หิน Purify นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอ็น พี ซี สำหรับรับ quest อันนี้ก็จะได้รับเป็น อี เอ็กซ์ พี นะคะ จำนวน หนึ่งร้อย กับไอเทม ที่ใช้แลกของกิจกรรม หนึ่งร้อย อัน คุ้ม เอ็น พี ซี ชื่อรูนาเบลนะคะ รูนาเบลล่า อันนี้จะเป็นในส่วนของของแลกกิจกรรมนะคะ เราก็จะเห็นว่าอาร์เทมิสนะคะ ปลาต่างๆ ปลาสามสีเนี่ย Valentine Dragon นะคะ แล้วก็ เอ่อ dragon ตัวนี้ก็จะแลกได้ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ พร้อมกับไอเทมกิจกรรมอื่นๆ แน่นอนว่าก็น่าจะมีไอเทมตัวอื่นๆมาให้เราแลกเพิ่มเติมนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว เจ้าคอลเลกชันปลาตัวนี้มัน เอ่อ มันมีอีกตัวหนึ่งนี่ใช่ไหมคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ หาได้ไม่ยากนะคะ กดเข้าไปที่ item mall แบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าน้องมาอยู่ใน เอ พี นะคะ <laughs> น้องมาอยู่ในแต้ม เอ พี นะคะ ในราคา สิบ เอ พี เท่านั้นเอง เท่านั้นเอง เดี๋ยวปอดูก่อนนะว่าปลามันดีลได้ไหม ปลาฟ้าเนี่ย อ่ะ ปลาฟ้าดีลได้นะคะ ก็คือสามารถหาซื้อกับเพื่อนๆได้ในเกมเนาะ โอเค ส่วนไอเทมอื่นๆ เดี๋ยวเราเข้าไปแลกในเกมกันละกัน เพราะว่าปอเองก็มี เอ่อ ฟาร์มทิ้งไว้เหมือนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวปอก็จะได้บอกว่ากิจกรรมนี้นะคะ มีอะไรน่าแลกบ้างเนาะ ทาดา นี่ก็ไปแลกมาแล้วนะคะ สองพัน อัน โอเค ตอนนี้นะคะ ปอไปฟาร์มมา สามสิบ นาที คือฟาร์มไปแบบฟาร์มไปแชทไปนะคะ ก็ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย อันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรที่แบบน่าแลกบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ อันนี้อย่างที่ปอบอกไปนะคะ ว่าเป็นตั๋วราคา ห้า ทองนะคะ แลกได้วันละ สอง อันเนาะ Spooky Accessory Random Box อันนี้ถ้าเกิดว่าเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นกล่องที่แบบสุ่มประดับแร อ่า กล่องสุ่มประดับแรเนาะ รีเซ็ตในตีสี่ของวันจันทร์นะคะ ของวันจันทร์ก็คืออาทิตย์หนึ่งนะคะ จะแลกได้สองกล่องเนาะ อันนี้จะเป็น Halloween Accessory นะคะ Select Box มองข้ามไปเลยนะคะ เพราะว่าในดันนะคะ drop เยอะมาก คือรู้สึกว่าเป็น เอ่อ ต้องขอขอบคุณ จี เอ็ม นะคะ ที่ทำให้ไอ้อันเนี้ย drop มาเป็นกล่องไม่ใช่เป็นชิ้นนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น Accessory Upgrade Ticket นะคะ ก็คือเป็น เอ่อ ไอเทมที่จะเอามาใช้หมุนประดับไม่ rare ให้กลายเป็น rare นะคะ ส่วนอันนี้คือ Wish Lost Treasure เอ่อ ถ้าเกิดว่าให้แปลก็คือเป็น เอ่อ กล่องสมบัติของแม่มดที่หายสาบสูญนะคะ โอ้โห แม่งใช้น้อยด้วยดิ โห อะไรสุ่มๆนี่ชอบเหลือเกินนะคะ เมื่อกี้จากที่เห็นน่าจะมีแต่ประดับไม่แลปะ อ่าใช่ มีเป็นประดับไม่แลนะคะ ว่าไม่หนุกเลย อันนี้ก็เป็นหิน reskin อันนี้ก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอเทมที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะ reset ในตีสี่ของทุกๆวันนะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือแลกได้ทุกวัน แลกได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ นีโอนะคะ ตัวเก็บของแลกได้หนึ่งครั้งต่อกิจกรรมนะคะ โอ้ไว้แพ็คสามวันแลกได้สามครั้งต่อกิจกรรม ก็คือพูดง่ายๆก็เอ่อสำหรับใครที่แบบว่า ยังไม่รู้จะแลกอะไรนะคะ ให้แลกไอ้พวกนี้เอาไว้ก่อนนะคะ ยังไงเราก็ต้องได้ใช้อยู่แล้วถูกไหม อืม ส่วนอันนี้ก็อาทิตย์ละยี่สิบอันนะคะ รีเซ็ตในเวลาตีสี่ของวันจันทร์ อาทิตย์ละยี่สิบอันเหมือนกัน มาในหมวดหมู่ของอวตารนะคะ ก็คือชุดแฟชั่นนั่นเองที่ปอแลกมานะคะ เป็นรถ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ carriage รถลากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปีก ก็คือแลกไว้ค่ะ ใส่สวยๆเนาะ อันนี้จะเป็น skin ของ Mercenary นะคะ อันนี้เป็น skin คริสติน วอชิงตันนะคะ หรือว่าจอร์จ น้องหมีนะคะ แล้วก็คามิล่าแวมไพร์เนาะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครใช้ก็สามารถมาแลกได้นะคะ แต่ใครไม่ใช้ก็ไม่ต้องแลกเก็บไว้นะคะ มันจะรกเปล่าๆเนาะ โดยเฉพาะน้องหมีมันน่ารักก็จริงนะคะ แต่ไม่มีคนใช้นะคะ Halloween Accessory อันนี้เป็น อย่างที่บอกไปนะคะว่าอันนี้ไม่แล พอขาดอะไรบ้างวะ
I wonder what the future. Do my methods frighten you?
เราต้องค่อยๆทำไปทีละอัน เดี๋ยวแหวนจับรวมเลย ทำไมอาเธอร์พอใส่แหวนกระจอกจังวะ ปอบอกก่อนนะคะว่าการจับรวมประดับฮาโลวีนเนี่ยมีโอกาสนะคะที่ว่าเราเนี่ยจะรวมเด้งนะคะ ก็คืออาจจะเด้งไปบวกสอง อาจจะเด้งไป บวกสามอะไรอย่างเงี้ย
I'll live a righteous life and die a righteous death.
Welcome to the Amazon.
กำไรเหรอ เดี๋ยวปอลองหมุนกำไรดูแล้วกัน ใช้ที่แรกเยอะจังวะ ลักษณะมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ อ๋อ มันไม่ได้สุ่มนี่ โอ้ ขอเวลานอกแป๊บนึงเลย อันนี้คือปอไปแลกมาเพิ่มนะคะ บอกเลยว่าสำหรับปอคือไม่ happy นะคะ ปอชีวิตปอปออยากกลับไปสุ่มประดับฮาโลวีน <laughs> ปออยากกลับไปสุ่มประดับฮาโลวีนไม่แล ทีมงานไม่เข้าใจในส่วนนี้แน่นอนนะ ไม่อ่ะ มันง่ายไป ไม่ ปอปอไม่ต้องการแบบนี้
You think you can escape my arrow?
ปอปออยากสุ่ม ถามว่าทำไมปอปอถึงอยากสุ่มนะคะ ได้ง่ายๆไม่ดีหรอ คำตอบคือมัน เอ่อ การที่ว่าเราสุ่มได้ประดับแลแล้วเอาไปขิงเพื่อนนะคะ มันคือความสุขและสนุก <laughs> มันคือความสุขและสนุกของปอนะ ไม่นะ เอาสุ่มประดับแลของปอปอคืนมา
Allow me to foretell your fate.
เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆปอก็จำไม่ได้เลยนะว่ากิจกรรมครั้งที่แล้วเป็นอย่างนี้ปะวะ <laughs> <laughs> กิจกรรมครั้งที่แล้ว คือทำไมปอถึงไม่มีไอ้ใบอัปเกรดประดับนี้เลยอะคือไม่อะอันนี้เป็นใบดันอาร์ตนะคะ จะบอกว่าครั้งที่แล้วว่าปอไม่ฟาร์มก็ไม่ได้เนาะ แปลกจัง โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องแลกนะคะ ก็คือ Spooky Accessory Random Box นะคะ ก็คือแลกได้ สอง ครั้งต่ออาทิตย์ reset ตีสี่ของวันจันทร์นะคะ อันเนี้ยก็จะสามารถสุ่มประดับ rare ที่อยู่ภายในกล่องนี้ได้เนาะ ส่วนอันนี้นะคะ Accessory Upgrade Ticket นะคะ นั่นก็คือการที่ทำให้ประดับไม่ rare ของเราเนี่ยกลายเป็น rare นะคะ โดยใช้ สอง ticket พูดง่ายๆนะคะ ใน หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยเราก็จะได้รับประดับ rare ถึง สิบ ชิ้นกันเลยนะคะสำหรับใครที่ขยัน ส่วนสมกล่องสมบัติที่หายสับสูญของแม่มดนะคะ บอกเลยว่าความจริงก็ควรจะหายไปเลยนะคะ เพราะว่าในนั้นจากการที่ปอดูเนี่ย ปอรู้สึกว่ามันจะมีแค่หินอัพเมอร์กับประดับไม่ rare นะคะ แล้วก็ปอมาดูที่หน้าเว็บไซต์นะคะ เขาก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมเอาไว้เนาะว่าในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้าง ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของถ้าเกิดว่าให้ปอแนะนำนะคะ ก็คือแลกเอาไว้นะคะ ก็จะเป็น Neo กับ White Pack เนาะให้แลกเอาไว้ แล้วก็อีกอันนึงก็ Double อี เอ็กซ์ พี License นะคะ แลกเอาไว้ ยังไงก็ต้องได้ใช้นะคะ แล้วก็ใช้เยอะด้วย และถ้าเกิดว่าใครแบบว่ารู้สึกว่าโหไอ้พวกที่แบบว่าแลกได้ครั้งละวันเนี่ยหมดแล้ว แล้วก็ฟาร์มได้เกินๆ ก็สามารถเอา แปดพัน ชิ้นนะคะ มาแลกครบเซตไปใส่ในสมุดเอาไว้เอาแต้มเนาะในส่วนของ Special นะคะ ก็คือ skin ถ้าใครใช้ Mercenary ตัวไหนก็มาแลกเอาไว้ ถ้าใครไม่ได้ใช้รู้สึกว่ามันเหลือเหลือเกินทั้งช่องทั้งไอเทมนะคะ ก็สามารถเอามาแลกได้เลยเนาะ เอามาแลกมาแลกเก็บไว้ได้สำหรับ Mercenary Skin อาจจะคิดว่าของของแลกน้อยจุงเบย เดี๋ยวมันจะมีอัปเดตเข้ามาในวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ยี่สิบห้า ตุลาคมจะมีการอัปเดตของแลกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเอ่อ quest กันก่อนแล้วกัน ต้องขออนุญาตสลับจอนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัววุ้นเนี่ยได้ทำไปแล้ว quest นะคะจะอยู่ในภารกิจหลักเลเวลหกสิบนะคะ อ๋อไม่ใช่ภารกิจหลักสิภารกิจลอง repeat นะคะเลเวลหกสิบ ใช่ใช่ใช่อ่า อันนี้ฮาโลวีนนะคะ จะ reset ทุกๆวันนะคะ every day ก็สามารถทำการปักหมุดไปได้เลย กดรับทางไกลได้เลยอ่าตรงนี้ก็จะให้เราไปตีมอนในดันนะคะ อย่างละ ยี่สิบ ตัวของรางวัลก็จะเป็น อี เอ็กซ์ พี นะคะ กับออของกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อย จำนวน หนึ่งร้อย อันเนาะ แล้วก็ quest เนี่ย reset ทุกๆวัน สามารถมากดรับได้ทุกวัน หลายคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย หา quest ไม่เจอค่ะ ความจริงคือถ้าเกิดว่าเข้าดันไปปุ๊บอะตัวรับ quest จะอยู่ข้างหน้าดันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรากลับจอวุ้นกันดีกว่า ทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในดันกันนะคะว่าพวก monster เนี่ย ถึกระดับไหน อันนี้ปอสามารถเปลี่ยนตัวขี่ได้ปะ แม่งเกะกะชิเป๋ง เดี๋ยวปอขอเปลี่ยนตัวขี่แป๊บนึงนะคะ ทาดา อันนี้คือ เอ็น พี ซี รับ quest ที่ปอบอกลูน่าเบลล่านะคะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ปอเพิ่งรู้มันแบบโหเข้าไปได้ปะนี่ เฮ้ย เธอเธอมาดูฟักทองที่ห้องเราไหม อ๋อขึ้น <laughs> ขึ้นไม่ได้ มือบอลจัง สำหรับ monster นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นเอ่อ question mark อย่างนี้นะคะ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเวลมอนตามเวล main เรานะคะ อย่างปอเวลร้อยเก้าหกมอนก็ร้อยเก้าหกเช่นกันเนาะ ตอนนี้นะคะ buff ของปอเนี่ยเป็นตัวเปล่าๆอยู่ที่ สองร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ พูดง่ายๆก็คือไม่ได้กด buff อะไรเลย
Our foes A ruler without strength is nothing.
ตัวที่ จะใช้ตีมอนของปอนะคะ จะเป็นอาร์เธอร์เนาะ
This is all for the good of my kingdom. A ruler without
Prepare to be crushed.
โอ
strength is nothing.
้ กิจกรรมแรกเลยปะเนี่ย ที่ว่าอาร์เธอร์ปอไม่กด buff และตีตายนะคะ ต้องบอกเลยว่ากิจกรรมนี้แบบมอนกระจวกมากๆ เดี๋ยวปอจะลองเปลี่ยนดาบดูนะ
Our foes will not escape my blade.
คะเราเราจะ ลองไปที่เอ่อดาบเดลเอลแล้วกันนะคะ ที่แบบว่าผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่มาจากกิจกรรมจัมเวลเนี่ยจะ เข้าถึงได้ง่ายที่สุดเนาะ
Our foes will not escape my
You will be dead soon.
ไอ้ยะ
blade.
เฮ้ย เดลเอลก็ตีมอนตายแถมแม่งเดลเอลไม่หินด้วย
Tell your I have no time for petty sentimentality.
เดลเอล ไม่หินด้วย เดี๋ยวเราลดมาที่เป็นเดลบวกสิบแล้วกันนะ เผื่อใจไม่ถึงไม่อยากตี L
A ruler without strength is nothing.
Prepare to be crushed.
เฮ้ย เดลบวกสิบก็ตายว่ะ เฮ้ย อย่าง easy เลยอะมอนดันเนี้ย
Our foes will not escape my
เดี๋ยวเรากันมาที่เอ่อดาบหิน <laughs> ดาบหินในตำนานนะคะ ดาบหินบวกสิบ ถ้าตายนี่ฮาเลยนะ แม่งใส่ดาบอะไรมาตีก็ได้เอาจริงๆ
I have no time for petty
There's no point
เฮ้ยเอา
sentimentality.
hiding from my arrow.
แล้วแม่งก็ตายนะ ทำเป็น <laughs> เดี๋ยวทำเป็นเล่นไปมันก็ตีมอนตายอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ทำไมมอนมันวิ่งออกไป
A ruler without strength is nothing. A ruler without strength is nothing.
I will stop your.
อ๋อ ยังเหลือตัวหนึ่งนะคะ โอ้โห ใช้ดาบหินบวกสิบไฟกิจกรรมว่ะ โอ้โห ไอดูถูก
This is all for the good of my kingdom.
พูดง่ายๆคือต้องบอกกันว่ามอนดันเนี้ยรู้สึกว่าจะค่อนข้างบางเลือดน้อยกว่ากิจกรรมที่ผ่านๆมาเยอะเลยนะคะ หลายคนอาจจะแบบว่าแหมปอปออาเธอร์ปอปออ่ะทำมาเยอะไง ใส่ดาบอะไรมันก็ตีมอนตายอยู่แล้ว คือต้องบอกก่อนว่าการที่ว่าปอเอามาลอง test หลายๆดาบเนี่ยไม่ใช่ว่าปอจะขิงว่าอาเธอร์ปอโหด แต่ปอจะแบบว่า เอ่อบางทีผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยยกตัวอย่างกิลปอเนี่ยมาจากกิจกรรมจัมเวลใช่ไหมคะ บางทีดาบที่เขาเข้าถึงได้ง่ายที่สุดก็คือดาบเดลนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าคุณใส่ดาบเดล L แล้วจะ อาร์เธอร์ทุกคนจะตีมอนตายนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบของอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมสวมใส่ชิ้นอื่นนะคะ หรือว่า skin ของ Mercenary รวมไปถึง skill ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ว่าอาร์เธอร์ปิดมอนไม่ตายจริงๆก็กด buff นะคะ buff มีก็ใช้นะคะ อย่าไปเก็บไว้ ยังไงเดี๋ยวทีมงานเขาก็ต้องหาหนทางมาแจกให้เราอยู่แล้วนะคะ buff มีก็กดใช้ไปนะคะ อย่ามาตัวเปล่าๆแบบปอนะ อันนี้คือบางทีด้วยความที่ว่าปอเป็นคนสายกิจกรรมอยู่แล้วไง จะให้ปอมานั่งแบบเปิดช้าแล้วค่อยไปลงก็เปิดทั้งวันอะ <laughs> เพราะฉะนั้นปอเองก็ต้องหาหนทางนะคะ ที่ทำยังไงให้ปอแบบว่าไม่จำเป็นต้องเปิดช้าแต่ว่าสามารถยังฟาร์มกิจกรรมได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามอนดันนี้ไม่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 โหดนะคะ ไม่โหด เดี๋ยวปอลองดูนะว่ามอนมันโจมตีเป็นรูปแบบไหน
I have no time for petty sentimentality.
มอนชิดซะด้วย ไม่น่าจะมี skill เป็น ของตัวเองนะคะ
Welcome to the Amazon.
อืม ไม่มี skill เว้ยแต่มันขวิดอาร์เธอร์เจ็บอยู่นะ
Our foes will not escape my blade.
There's no point in hiding from my arrow. You can escape my arrow.
อันนี้ก็จะเป็นไอเทมที่ drop ในดันนะคะ ก็คล้ายๆกับกิจกรรมเก่าเลยนะคะ ก็เน้นไปทางเอ่อไอเทมกิจกรรมซะ มากกว่า
This is all for the good of my kingdom.
ส่วนของ ร้อยหกสิบห้า กับกับหินรวมเนี่ยก็มี drop ประปรายเหมือนกันเนาะ แต่พอคาใจว่ะ เขาบอกว่ากิจกรรมที่แล้วมี drop หินดาวด้วย ใครได้สังเกตไหมคะว่ามันมี drop ไหม คือเมื่อเช้าอ่ะ ปอนั่งเถียงกับคนคนนึงอยู่ เขาบอกว่ากิจกรรมที่แล้วอ่ะ drop หินดาวสีขาวด้วย แต่ว่าปอว่าปอไม่เห็นนะ แม้แต่กิจกรรมนี้ปอก็ไม่เห็น นอนน้อยเชื่อป่ะดิ
This is all for the good of my kingdom.
มีอะไรที่ปอลืมพูดอีกไหมอะสำหรับกิจกรรมเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้จะต้องไปดูไลฟ์สดทีมงานแล้วนะ เราจะต้องไปให้กำลังใจกันและกันนะ
Our foes will not escape my blade.
Prepare to be crushed.
อย่าลืมนะคะว่าตั๋วหาได้สามช่องทาง หนึ่ง คือซื้อกับ เอ็น พี ซี ใบละห้าทองนะคะ ห้าทองหรือสิบทองวะ นั่นแหละ ซื้อกับ เอ็น พี ซี อะค่ะ แล้วก็ออนไลน์นะคะ หนึ่งกับสามชั่วโมงนะคะ จะได้อย่างละใบ รวมเป็นสองใบ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบสายสวรรค์ขยันฟาร์มนะคะ
I will fight for you.
ก็มีขายในไอเทมมอล หนึ่งใบ สิบบาทนะคะ
To the Amazon.
ดูดิ เห็นปะกล่องประดับ drop เป็นขยะเลย <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า ถ้ามีการอัปเดตของแรกเข้ามานะคะ เดี๋ยวยังไงปอก็จะมา รีวิวอีกทีหนึ่งเนาะ
Welcome to the Amazon.
เพราะว่ายังไงต่อส่วนตัวปอปอต้องฟาร์มอยู่แล้วนะ
I will fight for you.
คะกิจกรรมนี้ประดับฟรีใครจะไม่เอา บวกสี่ยกฟอร์ไปดิ ปอเป็นคนที่เซิร์ฟที่แล้วอะ พูดตรงๆ ปอใส่บวกสี่ทั้งฟอร์จนแบบว่าเมอร์ปอ เอ พี ไม่พอ เออ แต่ว่าประดับมันโหดจริงนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะคะ ก็อาจจะต้องหลังขดหลังแข็งต่อกันอีกสักหน่อยนะคะ จากกิจกรรมที่แล้ว เพื่อมาฟาร์มฟักทองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะหลังขดหลังแข็งนะคะ สามารถเข้ากลุ่มซื้อขายของปอปอ ได้นะคะเดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ
Welcome to the Amazon.
อยู่ใน นั้น
Welcome to the Amazon.
<laughs> แน่นอนว่าเออก็ต้องเอ่อหาแลกกับเงินนิดหน่อยนะ เป็นวัยรุ่นร้อนเงิน โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยววันนี้ปาลาไป ก่อนสวัสดีนะคะ
Do you think you can escape my arrow?